สวัสดีครับ ผมธานี อีซูซุ วันนี้จะมารีวิวรถบรรทุก 6 ล้อขนาดกลาง NPR 150 แรงม้า พร้อมตู้ประตู 10 บาน ขนาดความยาวต่อตู้อยู่ที่ 4.9 เมตร รถรุ่นนี้น้ำหนักบรรทุกรวมจะอยู่ที่ 8.5 ตันนะครับ ในส่วนของการรับประกันตัวรถก็จะรับประกัน 5 ปี ไม่จำกัดระยะทาง พร้อมคูปองส่วนลดค่าแรงและค่าอะไหล่มูลค่ารวม 21,000 บาท เดี๋ยวผมจะพาไปชมรอบๆตัวรถกันนะครับ สำหรับรถ NPR 150 แรงม้ารุ่นนี้ เครื่องยนต์ก็จะเป็น Super Common Rail นะครับ ขนาดเครื่องยนต์ 5,193 ซีซี ในส่วนของเกียร์ก็จะเป็น 6 เกียร์เดินหน้า พร้อม Overdrive นะครับ ในส่วนของล้อจะเป็นล้อกระทะขอบ 16 น็อต 6 ตัว ยางเรเดียน ขนาดถังน้ำมันบรรจุได้ 100 ลิตร แบตเตอรี่ 12 โวลต์จำนวน 2 ลูกนะครับ ระบบเบรกก็จะเป็นระบบเบรกแบบไฮดรอลิก พร้อมหม้อลมช่วยเบรกแบบสูญญากาศ และเบรกไอเสีย แชสซีขนาดใหญ่ มาพร้อมกับเพลาหลังแกร่งสุดนะครับ เพื่อรองรับการบรรทุกหนักโดยเฉพาะ เรามาดูในส่วนของขนาดความกว้าง ความยาว และความสูงของตู้รถคันนี้กันนะครับ ความยาวจะอยู่ที่ 4.9 เมตร ความสูง 2.2 เมตร และความกว้างจะอยู่ที่ 2.25 เมตรนะครับ ตู้คันนี้เป็นงานของอู่ศักดิ์สิทธิ์สามพรานนะครับ เดี๋ยวผมจะไปเปิดประตูตู้ 10 บานให้ลูกค้าดูภายในรถกันนะครับ รถ 6 ล้อขนาดกลางพร้อมตู้ 10 บาน ก็จะมาพร้อมกับหมวกลู่ลมมาตรฐาน ช่วยลดแรงเสียดทานลม และทำให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น ในส่วนของตู้ 10 บานก็จะไม่มีเสากลางนะครับ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายในการนำสินค้าต่างๆขึ้นลง พื้นจะเป็นพื้นเรียบพร้อมจุดยึดที่พื้นจำนวน 8 จุด และตัวกันกระแทกที่ประตู ผนังด้านในก็จะเป็นเหล็กพับลอน ติดสติกเกอร์และอุปกรณ์สะท้อนแสงติดตั้งตามกฎหมายนะครับ ต่อไปเราจะไปดูในส่วนของภายในห้องโดยสารกันต่อเลยนะครับ รถรุ่นนี้ก็จะเป็นกระจกไฟฟ้าและเซ็นทรัลล็อก พวงมาลัยดีไซน์ใหม่สวยงามกระชับมือ และสามารถปรับได้ 4 ทิศทาง ถุงลมนิรภัย โดยจะทำงานร่วมกับเข็มขัดนิรภัยนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสำหรับผู้ขับขี่ วิทยุ CD พร้อมระบบแอร์แบบสมบูรณ์แบบ ปรับได้ 6 ทิศทาง ภายในกว้างขวางนะครับ มาพร้อมกับช่องเก็บของอเนกประสงค์ สำหรับการรีวิวรถ ผมขอจบการรีวิวไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆที่เข้ามารับชมนะครับ สำหรับลูกค้าที่สนใจออกรถรุ่นนี้ไว้ใช้งาน สามารถโทรมาสอบถามโปรโมชั่นได้ที่เบอร์นี้เลยนะครับ ยินดีให้คำแนะนำในการออกรถ และพร้อมส่งมอบรถถึงบ้านลูกค้าทั่วประเทศนะครับ ขอบพระคุณมากๆครับ